ไม่เป็นไร
เฮ้ย สักเท่าไร You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up, you raise me up. I'm not surprised that everything lasts. I've broken my heart so many times I stopped keeping track.
ฮะ
เพลงนี้ใครร้องอ่ะ
อะไรนะ
I stop keeping track. I stop keeping track.
คน เดิมนั่นแหละ
เพลงอะไรอ่ะ
ได้ยินไหม
สักวันหนึ่ง
อันนี้วิ่งวิ่งไหนเนี่ย
หัวใจฉัน วีแรก
ฮะ
ใช่วีแรกป่ะ
ใช่วีคแรกจอยของจอย บังความจริงในใจทุกๆอย่าง
อืม
ทุกครั้งที่เราพบกัน
โดนมั่งวะ
ทุกครั้งที่เธอหันมา ที่ฉันเฉยๆรู้ไหมฉันฝืนแค่ไหน
นิ้วไม่ได้อ่ะ
ได้ยินไหม
ผมชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะ
หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธอแต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยตรงออกไปให้ใครได้รู้ ไม่รู้นะแต่พี่ชอบชอบเวอร์ชันที่จอยร้อง
เดี๋ยวเรามาเข้ามาไม่ทัน ว่า
มันมีปีกนะนางฟ้าอยู่ไม่เป็นไร
ทั้งที่ฉันก็รัก ทั้งที่ฉันก็รู้สึก
บ้าเอ้ย
แต่ลึกข้างในยังไม่ กล้า ครั้งที่
กดอะไรจะถ้าไม่ตายนะ
ทุกครั้งที่เธอหันมา
เตรียมกดอะไรใช้ท่านะ
กด spacebar ครับ
ฉันเฉยๆ
ต่อต้องกด spacebar ดิ
หมดแล้ว
รู้ไหมฉันฝืน
ไม่มี
ไม่พี่ต้อง
แค่
set space ต้องเซตต้องใช้ท่าไม้ตายใส่ไม่งั้นมันไม่เออหรอก
ไหน
โอ้ยโดนเมื่อไหร่เนี่ย
ได้ยินไหมหัวใจฉัน มันกำลังบอ
ทำไมมันใช้ได้เยอะอย่างเลยอ่ะ
พี่ต้องใช้ท่าใจ
กรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจ
เอาเวรแล้ว
จะเปิดเผยใจ
พี่ขอโทษ ผมไม่พี่อยู่ข้างหน้า
ออกไป ให้ใครได้รู้
เช้าสู้ๆ
ทันไหมเนี่ย
ได้ยินไหมหัวใจฉัน
ไหม
ยังคอยอยู่ตรงนั้น
ทันไหม
ทัน
ไป
เกือบเกือบ
เดี๋ยวพี่ต้องกดไปดูของว่าพี่มีท่าไม้ตายเปล่า มีแหละพี่ต้องมีกันเนี่ย
มีได้ไงอ่ะ
เริ่มง่วงแล้วอ่ะ
โอ้โหพี่เล่น quest กันมาเท่าไหร่ทำไมจะไม่มี
quest เหรอไม่มีไม่มีพี่ผ่านมาไม่เยอะ มันจบยังเนี่ย
จบแล้ว
ไม่รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจ จะเปิดเผยใจออกไป <coughs> แน่นอนที่สุด
นี่พี่ลองออกไปดูดิ
ฮะ
ห้องส่วนตัว
หัวใจฉัน
อุปกรณ์เนี่ยอุปกรณ์
มันกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉัน
ไอเทมอื่นๆ
ไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู
ทางนี้อ่ะ
เราไม่มีทำหมดแล้ว
้ ได้ยินไหม หัวใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นได้เธอเปิดดู
อ๋อนี่ไง ว่าทำไมตายสิ ยังไม่มี
พรุ่งนี้เก่งไหม
เหลือหกอันสุดท้าย มาเล่นคอมซิ
ว่าคนคนนี้รักเธออยู่
อ่า
ขอให้เธอรู้ สักวันหนึ่ง
รถไหนแรง อันนี้แรงว่ารถโรงเรียน
สมบัติไม่หายเราซื้อรถใหม่เหรอ
ไปสู้ๆมา
นี่รวยไง
ได้โดนลาได้แล้ว
ไม่ชอบอ่ะอยากอยากเล่นคันไหนก็
ได้แล้ว
เร็วว่าแพนด้า
สุด
ใส่โล่ทองคือ
ไม่ค่อยได้ใช้หรอกโล่ทองอ่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อันนี้ก็เจ๋งนะรถจี๊ปอะเวลาไซเรนได้เป็นไซเรนอะชนคนอื่นคนอื่นจะหมุน
เหรอ
มนุษย์ต่างดาวมันเท่ดีว่ะ
มันนี่อีกละ
แพนด้าเร็วจัง ก็แพนด้าธรรมดายังเร็วกว่าแพนด้าโปร นี่ จะโชว์ในการแพนด้าให้ดู ว่ามันแรง อืม ไปโดน
โอ้ยมีหลุมเลย
ระวังหลุมนะครับ
โย่ ฮ่าฮ่าโย่ what's up